มาดูเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในออฟฟิศเราเลยนะคะทำงานอย่างไรกันเนี่ยให้ได้รองเท้าหนึ่งคู่อ้าวใช้ให้น้องทำโฆษณาทำไปทำมาตบรองเท้าซะเองเลยเป็น LeBron 20 Next Gen นะคะน้องบอกว่าผมไม่ลืมใส่โค้ดเด็ดขาดครับพี่จะได้ส่วนลดแล้วก็ได้สิทธิ์จับรางวัลด้วย LeBron 20 เนี่ยเพิ่งออกเลยยังไม่ได้รับส่วนลดนะคะจะต้องผ่านไปประมาณ 1 อาทิตย์ก่อนค่ะถึงจะได้ส่วนลดตุนลองใส่ให้ดูถ้าหากว่าเป็นเคอรี่เนี่ยออกมาสักพักหนึ่งแล้วได้ส่วนลด 10% ด้วยยังไม่พอมีรางวัลแจกทุกเดือนอีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจของมาไวเวอร์สั่งไปเมื่อวานวันนี้มาแล้วแอดเองอยากได้ของเขาละสิแม่ดูแล้วน้ำลายไหลเลยเปิดมาเนี่ยสีสันสวยงามมากๆรองเท้าจะมาใน2สีเป็นสีที่ contrast กันสีฟ้าแบบสบายๆตาค่ะส่วนสีส้มเนี่ยก็จะเตะตาดูเอ็มเอจับแล้วจับอีกสงสัยจะอยากได้แน่ๆเลย LeBron เนี่ยบอกอีกค่ะว่าความสำเร็จมากมายของเขาในฤดูกาลที่ 20 LeBron เลยเริ่มคิดถึง next gen ค่ะคือคนรุ่นต่อไปนะคะโค้ชจะเปลี่ยนไปทุกเดือนนะคะสำหรับเดือนมีนาคมคือ HS Mania 236 ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เกมวันนี้นี่มันจริงๆนะคะ เพื่อนๆสามารถดูเกมได้สดๆค่ะ มันขนาดนี้เนี่ยดูย้อนหลังก็ได้ที่ NBA App ผ่าน NBA League Pass เลยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด 6 คู่นะครับ พวกเรา 2 คนจะเล่ารายละเอียดในเกมการแข่งขันที่เกิดขึ้นให้ทุกคนได้ฟัง เพื่อนๆที่ไม่มีโอกาสได้ดูเกมการถ่ายทอดสดนะครับ ไม่ต้องห่วง ดูพวกเรา 2 คนแล้วก็เข้าใจสถานการณ์แน่นอนครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามชมพวกเราทุกวันทุกคืนเลย มีการกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ทีมงานมาโดยตลอด วันนี้เป็นคู่ไหนไปไม่ได้นะครับ นอกจากเกมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขาผ่าน NBA TV แล้วก็บ้านเราแน่นอน NBA App กับ True Vision LA Lakers เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Toronto Raptors ครับ
วันนี้เป็นการเจอกันครั้งที่ 2 และก็ครั้งสุดท้ายของทั้งคู่ในฤดูกาลปกติครั้งแรกเป็น Raptors ที่คว้าชัยชนะไปได้ วันนี้ Lakers ได้ D'Angelo Russell กลับมาลงสนามทำการแข่งขัน แล้วก็ลงเป็นตัวจริงเลยค่ะ เริ่มเกมมาเป็น Raptors ที่ออกตัวได้ดีกว่าเพื่อเขามีการโจมตีวงในผ่านยาคอบเพอร์เทลแล้วก็สกอตตี้บาร์ส่วนระยะกลางแล้วก็ 3 คะแนนผ่าน OG Anunoby ที่ยิงแทบจะไม่พลาดเลย Raptors นำห่าง 15 แต้มแต่หัววัน ในขณะที่ Lakers พวกเขาพยายามค่อยๆ ตั้งหลัก และก็ให้ AD มีส่วนร่วมกับเกมบุกมากขึ้น และก็ค่อยๆทำได้ดีขึ้น และก็ได้ทัพสำรองอย่างออสตินลิฟแล้วก็ลุยฮาชิมุระไล่มาสู้กันสนุกมากๆ พอเข้าสู่ควอเตอร์ที่ 2 เป็น Lakers ที่ออกตัวได้ดีกว่าในความร้อนแรงของเจเรตแวนเดอร์บิลทั้งยิง 3 คะแนนทั้งลุยเข้าไปทำแต้ม พร้อมกับเดนิสชูเดอร์ที่มีเกมบุกที่ไหลลื่นร่วมกับลุยฮาชิมุระจบครึ่งแรก Lakers นำกว่า 8 แต้ม พอเข้าสู่ครึ่งหลัง Raptors ออกตัวดีพร้อมกับ Perfect Form ของ OG Anunoby พวกเขา run 8-0 กลับขึ้นมานำในเวลาเพียงแค่ไม่ถึง 2 นาทีเท่านั้น Lakers เนี่ยเอา OG ไม่อยู่เลยนะคะ เกมบุกของเขาก็แย่ลงเรื่อยๆ แต้มไม่เดินเลยดีนะ ที่ได้รุยฮาชิมุระแล้วก็ออสตินลิฟไม่งั้นคงแย่กว่านี้ แต่พอเข้าสู่ควอเตอร์สุดท้ายเนี่ยก็เป็นเวลาของ Lakers บ้างออสตินลิฟแล้วก็เดนิสชูเดอร์ทั้งคู่ยังคงแสดงผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง แถมไม่ได้วงนอกจากแดนโจ รัสเซลกดไปคนเดียวกว่า 16 แต้มพวกเขา run 22-8 กลับขึ้นมานำ2หลัก Raptors เนี่ยแม้ว่าสกอตตี้บาร์จะพยายามไล่อย่างไรก็ไม่ทันจริงๆค่ะ เป็น Lakers วันนี้ที่เอาชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยม และผลงานของผู้เล่นในทีม Toronto Raptors ได้สกอตตี้บาร์32 แต้ม8 rebound 7 assist ทำทุกอย่างให้กับทีมแล้ว OG Anunoby 31 แต้ม 5 steal ยิงแทบจะไม่พลาดเลยค่ะวันนี้ LA Lakers ได้ D'Angelo Russell 28 แต้ม 5 rebound 9 assist กลับมาเกมแรกก็แผงฤทธิ์เลย Dennis Schroeder 23 แต้ม 7 assist กับอีก 4 steal จบเกม LA Lakers สู้ตายเอาชนะ Toronto Raptors ไปได้ 122-112 จบซีรีส์ฤดูกาลปกติเสมอกันไป 1-1
สำหรับ Raptors ในช่วง 2 เกมที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าทีมของพวกเขาเนี่ยต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆแล้วเกือบจะมีโอกาสคว้าชัยชนะด้วยซ้ำไปไม่ว่าจะเป็นเกมที่เจอกับ Denver Nuggets นะครับหรือว่าจะเป็นเกมที่เจอกับ LA Clippers ก็ตามแต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทั้ง 2 เกมก็มาจบด้วยปัญหาการเป่าของกรรมการเนี่ยแหละครับอย่างในเกมที่เจอกับ Denver Nuggets เนี่ยช่วงท้ายเกมกลายเป็น Scottie Barnes นะครับโดนฟาวล์เทคนิคแล้วก็โดนไล่ออกจากเกมไปเลยมันก็เลยทำให้กำลังในการต่อสู้ของ Raptors เนี่ยไม่มากพอนะครับเช่นเดียวกับเกมที่เจอกับ LA Clippers ในช่วง quarter ที่ 3 ก็กลายเป็น Fred VanVleet ที่โดนมันก็เลยทำให้โมเมนตัมทำให้จังหวะในการต่อสู้ของเกมเนี่ยเปลี่ยนไปหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับมีการให้สัมภาษณ์ของเฟร็ดแวนฟลีตเรียกว่าสะเทือนไปทั้งวงการเลยนะครับการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ตัวของเฟร็ดแวนฟลีตมีการโจมตีการตัดสินของกรรมการนะครับพุ่งเป้าไปที่เบนเทเลอร์กรรมการหมายเลข 46 เนี่ยแหละครับที่ตัวของเขารู้สึกว่าเบนเทเลอร์คนนี้เนี่ยน่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างกับตัวเขาอาจจะไม่ชอบขี้หน้าหรืออะไรก็แล้วแต่ในท้ายที่สุดก็มาให้ฟาวล์เทคนิคกับตัวเขาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับในฤดูกาลนี้ตัวของเฟร็ดแวนฟลีตเนี่ยสบถคำหยาบหลายต่อหลายครั้งเลยนะครับและก็แน่นอนว่าไม่มีทางรอดทาง NBA แน่นอนแต่ที่น่าประหลาดใจก็คือทาง NBA เนี่ยสามารถปรับได้สูงสุดถึง 50,000 เหรียญนะครับและพวกเราแฟนบาสเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ยินการให้สัมภาษณ์หลังเกมและมีการสบถหยาบๆแบบนี้ใส่กรรมการนานมากๆแล้วนะครับในท้ายที่สุดเฟร็ดแวนฟลีตเนี่ยโดนไป 30,000 เหรียญนะครับถือว่าสูงมากนะครับในการปรับครั้งนี้เพียงแต่ว่ายังไม่ใช่โทษสูงสุดในการปรับและด้วยการพ่ายแพ้ 2 เกมติดที่ผ่านมาก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้นะครับมันก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยพลาดโอกาสในการทำสถิติของตัวเองพลาดโอกาสในการขยับอันดับของทีมตัวเองนะครับดังนั้นในเกมวันนี้เนี่ยทุกคนต่างก็ตั้งใจนะครับมุ่งมั่นอยากจะคว้าชัยชนะให้จงได้เฟร็ดแวนฟลีตในวันนี้เนี่ยการยิงในภาพรวมนะครับไม่ว่าจะเป็น 2 หรือว่า 3 คะแนนเนี่ยอาจจะไม่ได้ร้อนแรงเท่าที่ควรแต่เขาก็ไม่ได้หายไปจากเกมนะครับพยายามต่อสู้ร่วมกับทีมตลอดเวลาเลยไม่ว่าจะเป็นการ rebound การช่วยทีมขโมยการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนคนอื่นที่กำลังร้อนแรงเนี่ยทำแต้มอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับ All Star Pascal Siakam นะครับที่วันนี้เนี่ยผลงานต่ำกว่ามาตรฐานที่สูงส่งของตัวเองในฤดูกาลนี้ไปหน่อยไม่อย่างนั้น Raptors น่าจะสู้ได้ดีกว่านี้อีกยาคอบเพอร์โทรที่เทรดกลับมาอยู่กับ Raptors อีกครั้งหนึ่งนะครับ Raptors เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ draft ตัวของเขาเข้ามาสู่ NBA วันนี้เนี่ยก็ช่วยทีมได้อย่างดีนะครับจัด double double การทำแต้มวงในการ rebound วันนี้สร้างปัญหาให้กับ LA Lakers ต่อเนื่องตลอดทั้งเกมเลย แต่สิ่งที่เป็นปัญหาของ Raptors มาโดยตลอด และตอนนี้ก็ยังคงเป็นปัญหาของพวกเขาต่อไปนะครับนั่นคือแต้มจากทัพสำรองเนี่ยแหละแม้กระทั่งขยับเอาแกรี่เทรนต์จูเนียร์มาเป็นทัพสำรองนะครับวันนี้แกรี่เทรนต์จูเนียร์ไม่รู้เป็นอะไรครับยิงยังไงก็ยิงไม่ลงไม่ว่าจะเป็น 2 หรือว่า 3 คะแนนก็ตามไม่มีสักแต้มเลยนะครับวิลบาร์ตันที่ได้ตัวมาจากตลาด buyout วันนี้ก็พยายามเสริมงานให้กับทีมอย่างเต็มที่ แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นนะครับไม่ได้มากพอที่จะเปลี่ยนแปลงกระแสเกมแต่อย่างใดเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้ใครจะเชื่อครับว่าทัพสำรองของ Raptors มีเพียงแค่ 12 แต้มเท่านั้นนะครับจาก 112 แต้มที่ทีมทำได้เรียกว่าลากผลงานจำนวนนาทีในการลงสนามของตัวจริงแบบเน้นๆเลยนะครับสิ่งที่ทำให้ทาง Raptors ยังคงอยู่กับเกมและก็ต่อสู้ได้อย่างดีนะครับโดยเฉพาะในช่วงควอเตอร์ที่3นั่นคือผลงานที่ดีเหลือเกินของ OG Anunoby ตั้งแต่เปิดเกมมาเลยนะครับเขามีการยิงที่เฉียบคมเหลือเกินวันนี้เนี่ยแทบจะยิงไม่พลาดเลยนะครับช่วงหนึ่งเนี่ยยิง field goal 11 ลง 11 เลยกดไปถึง 31 แต้ม และก็ไม่ใช่แค่การทำแต้มอย่างเดียวนะครับวันนี้เนี่ยทั้งเกมรับนะครับต่อสู้กับแอนโทนีเดวิสเล่นซะเอาแอนโทนีเดวิสเนี่ยเล่นไม่ออกเลย และยังมีการขโมยอีกถึง 5 ครั้ง สมแล้วล่ะครับที่เขาถือว่าเป็นจอมขโมยของลีกในตอนนี้ ค่าเฉลี่ยในการขโมยต่อเกมคือ 2 ครั้งต่อเกมนะครับไม่ธรรมดา ลูกยากๆยิง 2 ยิง 3 วันนี้ OG Anunoby เนี่ยจัดให้กับทีมอย่างต่อเนื่อง ร่วมกับผลงานชั้นยอดของสกอตตี้บาร์นครับอดีต rookie ยอดเยี่ยมแห่งปี เขาทำคนเดียวถึง 20 แต้มจาก 32 แต้มที่ตัวเองทำได้ในช่วงครึ่งหลังไม่ว่าจะเป็นการโพสต์วงในนะครับการยิงระยะกลางมีการยิง 3 คะแนนเพิ่มเติม นี่ถ้าเกิดพัฒนาการยิง 3 คะแนนให้ดีมากกว่านี้อีกสกอตตี้บาร์นจะครบเครื่องน่ากลัวมากกว่านี้ด้วยซ้ำไป นอกจากจะทำแต้มแล้วยังมีการเล่นเกมรับวงในอีกนะครับมีการ rebound การสร้างจังหวะให้กับเพื่อนทำแต้มการทำถึง 32 แต้มในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดในชีวิตการเล่น NBA ของสกอตตี้บาร์นด้วย แต่มันก็ไม่มากพอจริงๆนะครับวันนี้ต้องยกเครดิตการเล่นต่างๆให้กับ LA Lakers ที่สู้ได้ดีจริงๆ มันก็เลยทำให้สถิติของ Raptors ที่ชนะทีมเยือน Lakers ติดต่อกันมาถึง 7 เกมนะครับตั้งแต่ปี 2014 ก็สิ้นสุดลง มากไปกว่านั้นนี่ถือว่าเป็นเกมแรกตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี 2012 นะครับที่มีนักกีฬาในทีม 2 คน สามารถทำระดับอย่างน้อย 30 แต้ม และทีมแพ้ ต้องบอกว่าวันนี้ Raptors เนี่ยสู้ได้อย่างเต็มที่มากๆแล้วนะครับควอเตอร์แรกเนี่ยเขาออกตัวได้ดี พอเข้าสู่ควอเตอร์ที่2เนี่ยเจอ LA Lakers อัดก็ไม่เป็นไร พอเข้าสู่ควอเตอร์ที่3เนี่ยใส่ Lakers เป็นชุดเลยนะครับมีโอกาสครองโมเมนตัมของเกมด้วย แต่ดันมาพลาดในควอเตอร์ที่4เนี่ยแหละครับปัจจัยหลักๆ อย่างที่บอกนั่นคือทัพสำรองของพวกเขาไม่สามารถก้าวขึ้นมาเสริมงานได้ การที่ทางทีมเทรดเอายาคอบเพอร์โทรมานะครับขยับเอาแกรี่เทรนต์จูเนียร์ไปเป็นสำรอง เอาตัววิลบาร์ตันมาจากตลาด buyout ก็ต้องการที่จะมาเสริมการทำแต้มให้กับทัพสำรองเนี่ยแหละครับไม่อย่างนั้นนิกเนิร์สหัวหน้าโค้ชของพวกเขาเนี่ยก็ยังคงต้องลากจำนวนนาทีในการลงสนามของบรรดาตัวจริงนะครับเพราะว่าทัพสำรองไม่สามารถเสริมได้แบบนี้ การพ่ายแพ้ในวันนี้เนี่ยถือเป็นการพ่ายแพ้เกมที่ 3 ติดต่อกันนะครับโอกาสในการลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะครับตอนนี้ทาง Raptors เนี่ยได้แต่ลุ้นพื้นที่ Play-in อย่างเดียว ตอนนี้สถิติของพวกเขาก็คือชนะ 32 แพ้ 36 นะครับเป็นอันดับ 9 ของฝั่งตะวันออกสำหรับเกมหน้าเนี่ยได้พักยาวหน่อยนะครับแล้วก็ได้กลับบ้าน แต่ก็เหนื่อยกันต่อไปครับพวกเขารอรับการมาเยือนของเดนเวอร์นักเก็ตทีมอันดับหนึ่งของฝั่งตะวันตกนะครับเป็นเช้าวันพุธ 6 โมงครึ่งมาดูกันซิว่า Raptors จะไหวหรือเปล่า ห้ามพลาดนะครับหันไปดูในส่วนของ LA Lakers กันต่อนะครับ หลังจากที่ผ่านเส้นตายการเทรดก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้ LA Lakers มีผลงานชนะถึง 7 แพ้เพียงแค่ 3 เกมเท่านั้นเอง และหลังจากที่ lebron james มีอาการบาดเจ็บนะครับ ทีมของพวกเขาชนะ 3 แพ้แค่ 2 ปัจจัยสำคัญหลักๆ ที่ทำให้พวกเขาสามารถต่อสู้ได้จนถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็มีความมุ่งมั่นมีความโฟกัสอยากจะเข้าสู่เพลย์ออฟให้จงได้ ต้องให้เครดิตผลงานการเล่นที่สุดยอดเหลือเกินของแอนโทนีเดวิส เพราะว่าตั้งแต่ที่ lebron james มีอาการบาดเจ็บเนี่ยนะครับตัวของแอนโทนีเดวิสเนี่ยมีผลงานที่สุดยอด เขามีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มสูงถึง 33.8 แต้ม มีการ rebound สูงถึง 13.5 rebound แล้วก็มีการบล็อกสูงถึง 2.8 บล็อกนะครับ แต่ในเกมวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่วันของ AD ไม่ว่าจะเป็นการบุกการทำแต้มการ rebound วันนี้เนี่ยต่ำกว่ามาตรฐานอันสูงส่งของตัวเขา ในจุดนี้เนี่ยต้องให้เครดิตในการเล่นเกมรับของ Raptors ครับที่นำโดย OG Anunoby ถ้าเกิดหลุด OG Anunoby ไปเนี่ยมีทั้ง Scottie Barnes มีทั้งยาคอบเพอร์เทลคอยรอซ้อนคอยรอรุมประกบ บีบให้แอนโทนีเดวิสเนี่ยต้องส่งไปให้กับเพื่อนนะครับไม่สามารถเข้ามาโพสต์วงใน ไม่สามารถอยู่ในพื้นที่ที่ตัวเองจะสามารถระเบิดผลงานของตัวเองได้ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มหรือว่าจะเป็นการ rebound นะครับไม่ถึง 2 หลัก กว่าจะมายิง field goal ลงในช่วงครึ่งหลังเนี่ยนะครับก็เป็นในช่วง 46 วินาทีสุดท้าย จะมีก็แต่การบล็อกนะครับที่ผลงานยังคงสูงส่ง และก็มากกว่าค่าเฉลี่ยในการทำของตัวเอง วันนี้บล็อกไปถึง 4 ครั้ง หากเป็นปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดแอนโทนีเดวิสมีผลงานเป็นแบบนี้ในยามที่ไม่มี lebron james อยู่ในสนามทำการแข่งขัน LA Lakers ไม่มีทางที่จะชนะได้เลยครับเพียงแต่ว่า LA Lakers ชุดนี้เนี่ยเปลี่ยนจากชุดที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผลงานการเล่นของพวกเขาเนี่ยแตกต่างอย่างสิ้นเชิง วันนี้จาเรตวันเดอร์บิลเนี่ยสามารถทำแต้มได้อย่างไหลลื่นมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการยิง 2 คะแนนยิง 3 คะแนนการเข้าไปโจมตีวงใน เขาทำไปถึง 16 แต้ม ถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดในยูนิฟอร์ม LA Lakers ของตัวเขา แม้ว่าวันนี้มาลิกบีสลีย์และก็ทรอยบราวน์จูเนียร์จะไม่ได้มีการยิงจะไม่ได้มีเกมบุกที่ร้อนแรงนะครับแต่พวกเขาได้ดีแอนเจโล รัสเซลกลับมาจากการบาดเจ็บครับแล้ววันนี้ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังไม่ว่าจะเป็นการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนการทำแต้มของตัวเอง โดยเฉพาะใน quarter สุดท้าย quarter ที่ทางทีมต้องการแต้มเหลือเกินดีแอนเจโล รัสเซลเนี่ยจัดให้กับแฟนๆไม่ผิดหวังเลยนะครับเขากดคนเดียวถึง 16 แต้มด้วยการยิง 3 คะแนนลงไปถึง 4 ลูกจาก 5 ลูกที่ตัวเองทำได้ในเกมวันนี้เบสเต็ดจัดไปถึง 28 แต้มเลยนะครับยอดเยี่ยมเหลือเกินทำให้จนถึงตอนนี้ยามที่ LA Lakers มี D'Angelo Russell ลงสนามทำการแข่งขัน พวกเขาชนะ 4 แพ้แค่ 1 เท่านั้นเองนะครับและที่ไม่พูดถึงไม่ได้ต้องให้เครดิต และก็ชื่นชมผลงานการเล่นนั่นคือทัพสำรองของพวกเขาออสตินรีฟนะครับในช่วง 5 เกมหลังสุดเนี่ยผลงานดีเหลือเกินเป็นที่รักของแฟนๆมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเขามีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มสูงถึง 15 แต้มต่อเกมนะครับพร้อมกับการแอสซิสต์อีก 5.8 ครั้ง เรียกว่าการแอสซิสต์เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น double เลยนะครับตั้งแต่ที่ไม่มี lebron james อยู่ในสนาม การยิง 3 คะแนนเนี่ยก็สูงถึงระดับ 50% วันนี้เนี่ยเข้ามาเสริมช่วยการทำแต้มให้กับแอนโทนีเดวิสได้แบบสบายๆเลยนะครับมี play สวยๆหลายต่อหลาย play เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง play ที่ลุยเข้าไปแล้วก็ยัดห่วงแฟนๆเนี่ยเฮกันสนามแทบแตกเลยรุยฮาชิมุระเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มาถูกที่ถูกเวลาถูกเกมเหลือเกินการเล่นที่เต็มไปด้วยการโฟกัสมุ่งมั่นนะครับวันนี้เจ้าตัวเนี่ยตั้งใจเหลือเกินเห็นการปิดแต้มรอบๆปากหัวนะครับมีแถมยิง3คะแนนด้วยและที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือเดนนิสทรูเดอร์ที่วันนี้ขยับมาเป็นตัวสำรองนะครับหลังจากที่ทางทีมได้ดีแอนเจโลรัสเซลกลับมาในช่วงที่ผ่านมานะครับมีตัวเลขวิเคราะห์ออกมาว่ายามใดก็ตามที่เดนนิสทรูเดอร์ลงสนามพร้อมๆกับออสตินรีฟจะทำให้การเล่นเกมบุกในภาพรวมของ LA Lakers เนี่ยดีขึ้นทันตาเห็นและในเกมวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เราเห็นกันชัดเจนเลยว่าถ้าเกิด2คนนี้อยู่ในสนามพร้อมๆกันแล้วเนี่ยผลงานของ Lakers ในการเล่นเกมบุกดีขึ้นขนาดไหนเดนนิสทรูเดอร์แม้ว่าวันนี้เนี่ยจะมีผลงานการ turnover ที่เยอะไปหน่อยนะครับถึง6ครั้งแต่ก็เชื่อเหลือเกินว่าด้วยผลงานในภาพรวมวันนี้แฟนๆเนี่ยยอมปิดตาข้างหนึ่งนะครับไม่ต้องบ่นไม่ต้องด่าก็ได้เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยช่วยทำแต้มได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังการยิง3คะแนนการยิงระยะกลางการลุยเข้าไปเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษวันนี้เดนิสทรูเดอร์เนี่ยกดไปถึง23แต้มนะครับซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยทัพสำรองวันนี้เนี่ยทำแต้มรวมกันทั้งหมดถึง61แต้มนะครับในขณะที่ทัพสำรองของ Raptors มีเพียงแค่12แต้มอย่างที่บอกแบบนี้เนี่ยเทียบกันไม่ติดจริงๆและที่น่าชื่นชมมากไปกว่านั้นอีกนะครับนั่นคือการยิงลูกโทษของพวกเขาวันนี้มีโอกาสยิงทั้งหมด19ครั้งลงทั้ง19ลูกเลยนะครับนี่ถือว่าเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆสิ่งที่สร้างความแตกต่างสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับถือว่ามีค่าเหลือเกิน LA Lakers ในตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่ายามที่พวกเขาขาด LeBron James คงไม่สามารถที่จะทำให้การเล่นเกมบุกของพวกเขาเนี่ยเดินหน้าคว้าชัยชนะได้ต้องพึ่งการเล่นเกมรับครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งยามที่ไม่มี LeBron James แบบนี้พวกเขาได้ทั้งแจเรตแวนเดอร์บิลทั้งทรอยบราวน์จูเนียร์นะครับก้าวขึ้นมาเสริมงานให้กับแอนโทนีเดวิสทั้ง2คนเนี่ยสามารถทำให้งานของแอนโทนีเดวิสเนี่ยเบาลงทั้ง3คนสามารถสลับตัวประกบกันได้นะครับช่วยเหลือกันได้ราวกับไม่ได้มีผลอะไรเลยกับการขาด lebron james ไปถ้าเกิดทั้ง2คนและก็ทัพสำรองยังคงเสริมงานให้กับแอนโทนีเดวิสได้แบบนี้นะครับรับรองว่าการประวิงเวลารอ lebron james กลับมาเนี่ย LA Lakers ไปได้สวยแน่นอนพอพูดถึงตัวของ lebron james ครับวันนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นตัวเขานะครับยังคงทำการรักษาอยู่ทำทรีทเมนต์อยู่ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยตามข่าวก็คือพยายามทำทุกวิถีทางนะครับไม่ว่าจะการทำทรีทเมนต์อะไรก็แล้วแต่ที่ถือว่าทำให้ข้อเท้าของเขาอาการบาดเจ็บของเขาดีขึ้น lebron james เนี่ยจัดทุกอย่างเลยนะครับและหลังจากจบเกมการแข่งขันวันนี้เจ้าตัวก็ทวิตนะครับสะใจมากๆเลยเขาบอกว่าเขารักทีมนี้จริงๆในส่วนการบาดเจ็บของโมแมมบ้าเนี่ยแฟนๆ LA Lakers อาจจะเซ็งนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าทางทีมเนี่ยออกมาประกาศแล้วนะครับว่าตัวเขาต้องพักอย่างน้อยถึง4สัปดาห์หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยนั่นหมายความว่าในฤดูกาลปกตินี้เนี่ยเราจะไม่ได้เห็นโมแมมบ้านะครับถ้าเกิด LA Lakers สามารถผ่านเข้าสู่ Playoff ได้แบบนั้นเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้เห็นการใช้งานของโมแมมบ้าครับเราต้องมาติดตามชมกันต่อนะครับว่าในท้ายที่สุด LA Lakers จะมีการเอาตัวผู้เล่นคนไหนเข้ามาเสริมหรือเปล่าในส่วนของผู้เล่นตัวใหญ่เราต้องมาติดตามชมกันต่อนะครับและหลังจะจบเกมการแข่งขันตัวของ D'Angelo Russell เนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่าเขาตั้งใจที่จะเล่นมอบความสนุกให้กับแฟนๆนะครับต้องการสร้างรอยยิ้มแล้วก็ดึงความสนุกกลับมาสู่องค์กรนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้ววันนี้ดีแอนเจโล รัสเซลเนี่ยก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังนะครับเขารู้ดีเลยว่าแฟนๆที่เข้ามารับชมในสนามเนี่ยรวมไปถึงทางบ้านต่างก็รอคอยนะครับพร้อมที่จะทุ่มเทความสนุกความมันต่างๆนะครับพร้อมเฮไปด้วยกัน แล้ววันนี้ทุกคนในสนามเนี่ยโอ้โหเฮกันลั่นจริงๆ ในส่วนของดาวินแฮมหัวหน้าโค้ชของพวกเขาเมื่อถูกสื่อถามเกี่ยวกับกลุ่มนักกีฬาที่เพิ่งเข้ามาสู่ทีมใหม่นะครับว่าช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหนเขาก็บอกเลยว่านักกีฬากลุ่มที่เพิ่งเข้ามาสู่ทีมใหม่เนี่ยนะครับต่างก็อยากจะพิสูจน์ผลงานของตัวเอง แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจอยากจะช่วยทีมให้จงได้นะครับไปสู่ฝัน แน่นอนว่าการเข้าสู่เพลย์ออฟเนี่ยคือเป้าหมายแรก แต่จะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนเนี่ยพวกเรายังไม่รู้ แต่พวกเขาเหล่านี้เนี่ยต่างก็ตั้งใจนะครับอยากจะพาทีมประสบความสำเร็จให้มากที่สุด และเพื่อนๆลองดูครับตอนนี้ผลงานกำลังเข้าที่เหลือเกิน ถ้าเกิดมี lebron james กลับมาอีกหนึ่งคนเนี่ยความมั่นใจในตอนนี้เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าพร้อมที่จะชนกับทุกทีมเช่นเดียวกัน สถิติในตอนนี้คือชนะ 33 แพ้ 34 นะครับขาดอีกแค่เกมเดียวผลงานจะกลับเข้ามาอยู่ในระดับ 50% พวกเขาไม่เคยเข้าใกล้ระดับ 50% ได้ดีเท่านี้มาก่อนเลยนะครับสำหรับเกมหน้าสนุกแน่นอนยังคงอยู่ในบ้าน รอรับการมาเยือนนิวยอร์กนิกส์ทีมที่ถือว่ากำลังร้อนแรงเช่นเดียวกันในเวลานี้ เช้าวันจันทร์ 8 โมง หากชนะเนี่ย Lakers มีโอกาสขยับอันดับของตัวเองแน่นอนครับ จะทำได้ไหมมาลุ้นไปด้วยกันครับ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะสำหรับเกมวันนี้ตุนเชื่อว่าแฟนๆ Lakers ได้ดูแล้วหวังสูงเลยทีเดียวหวังขนาดไหนคะคอมเมนต์มาคุยกันค่ะที่คอมเมนต์ด้านล่างท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะที่โลโก้ 23mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือ G-Day ของพวกเรา 23mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ